ในที่สุดเราก็ประสบความสำเร็จครับ ถึงเวลาของนักซิ่งสายฟ้าอย่างเราแล้วครับ เดี๋ยวไปเจอกันบนรถ Mario Kart โอ้ย สวยงามจริงๆ บรรยากาศ Universal Studio Japan ตอน แปดโมงเช้าครับ นี่มันอะไรวะเนี่ย แล้วดู คนโคตรเยอะเลย นี่คือยังไม่ถึงเวลาของการเปิด park นะครับ วันนี้เปิด เก้าโมง นี่ล่วงหน้า หนึ่ง ชั่วโมงนะ นี่คือบรรยากาศที่เขามา ต่อคิวล่วงหน้า เพื่อที่จะเข้าไปโซนต่างๆกันได้นะครับ เดี๋ยวไปดูด้านหน้าว่าเป็นยังไงบ้าง ทำไมคนมันเยอะจังวะ นี่ขนาดวันจันทร์นะวันนี้นะ สรุปว่าเปิด แปดโมงนะครับ ตอนนี้ แปดโมง park เพิ่งเปิดครับ แล้วดูคน ในที่สุดเราก็ประสบความสำเร็จครับ เราโหลด Application ของ Universal Studio Japan มาก่อนนะ เสร็จแล้วพอเราสแกนบัตรได้ปั๊บเนี่ย เราก็รีบเปิด Application เลย เรากด Booking เข้าไปที่ Mario เลย Area Time แล้วก็กดไปที่ Get a Ticket นะครับ แล้วก็กดไปที่ Super Nintendo พอเรากดเข้าไปเสร็จปั๊บเนี่ย เขาก็จะขึ้นเวลามาให้เลือกว่าเราจะจองเข้าเวลาไหน และในที่สุดมาตอนประมาณ แปดโมง เราจอง Mario ได้ตอนเที่ยง สี่สิบ นะครับ แต่ถ้าใครที่ไม่มี Application ของ Universal Studio เนี่ย ก็สามารถไปที่ตู้ได้ เขาจะมีตู้ตามจุดต่างๆ แล้วก็ให้ไป Booking ตรงนั้นได้ เดี๋ยวเราจะลองเดินไปดูที่ Mario นะว่า หน้าตาเป็นยังไง และเดี๋ยวตอนถึงเวลาเราค่อยมาอีกทีหนึ่ง แต่ควรมาก่อนเวลานะ สมมุติว่าเที่ยง สี่สิบ เนี่ย ถ้าเรามาสักประมาณเที่ยง ยี่สิบ ได้ก็จะดี เตรียมตัว ถึงแล้วแฮร์รี่พอตเตอร์ครับ โอ้โห มีมินเนี่ยนมาอยู่ในเมืองแฮร์รี่พอตเตอร์ด้วย ฝั่งนี้กำลังพยายามร่ายเวทมนต์กันอยู่ และรถไฟมันก็จะ มีเสียง มีควันขึ้นมา ไปดูบรรยากาศข้างในกันดีกว่า โอ้ยยังสวยเหมือนเดิม ไม่ได้มาหลายปียังสวยเหมือนเดิม อ่า ร้านลูกอมพ่อมด แม่มดทั้งหลาย เฮ้ยช็อกโกแลตกบเว้ยช็อกโกแลตกบในตำนาน แล้วมันจะได้การ์ดแบบนี้ใช่ไหม โรงเรียนของเรา โอ้ยสวยงามจริงๆ ชอบอ่ะ นี่คือเครื่องเล่นที่สองนะครับที่เราจะเข้ามาเล่นกัน เมื่อกี้ผ่านแฮร์รี่พอตเตอร์ไปเรียบร้อยแล้วนะครับ ตอนนี้เราอยู่กันที่บรรยากาศแบบ ท่าเรือ เดี๋ยวให้ดูฝั่งนี้ท่าเรือ พอเดาออกไหมครับว่านี้มันคือ เครื่องเล่นอะไร อยู่ริมน้ำแบบนี้ จอครับใช้เวลารอประมาณแปดสิบนาทีด้วยกัน โหนี่ขนาดจอนะดูดิตรงนู้นน่ะแถวยาวคดเคี้ยวไปมา นานมาก นี่คือบรรยากาศวันจันทร์นะครับ ไม่ไปเรียนหนังสือกันหรอ ไม่ไปทำงานกันหรอครับ จะอะไรเยอะขนาดนี้ นี่คือเครื่องเล่นจอนะครับเสร็จเรียบร้อยแล้วเครื่องเล่นที่สองต่อคิวประมาณคิดว่าน่าจะหนึ่งชั่วโมงนะ ในช่วงประมาณเก้าโมงกว่าๆนะครับเสร็จเรียบร้อยครับใครนั่งทางขวาเนี่ยเตรียมตัวเตรียมใจเปียกเล็กน้อย แต่ว่าข้างในเขาไม่ให้ถ่ายนะ ดูบรรยากาศต่อคิวตอนนี้ เป็นยังไงบ้าง อยู่ในโซนจูราสสิกครับ ไดโนเสาร์ คนไม่ได้เยอะหนาแน่นขนาดนั้นนะ อาจจะเป็นเพราะว่าโซนนี้ ไม่ได้ฮิตขนาดนั้นก็ได้ Super Nintendo อยู่ข้างหน้าเราแล้วนะครับ ไฮ เข้ามาแล้วครับ Super Nintendo World ที่ Universal Studio Japan นะครับโอ้โหบรรยากาศสุดยอด แล้วเราก็เข้า ท่อไปเลย วาร์ป ว้าว ดูซิว่าเราจะเข้าคิวเล่นเครื่องเล่นอะไรใน Nintendo World ได้หรือเปล่า ไปลุยกันครับ และนั่นก็คือประตูแห่งความหวังครับ อยู่ข้างหน้าเรานี่เองนะครับ โอ้โห เราจะได้เล่นแล้วเว้ย หลังจากผ่านไปประมาณหนึ่งชั่วโมงนิดๆ แถวมีอีกไหม แถวมีอีกไหม เฮ้ย มีอีกห้องนึง แต่ว่านี้ไม่ใช่ประตู ยังไม่ใช่ครับ ยังไม่ใช่ เราต้องเดินเข้าไปอีก ผ่านแถวตรงนี้ไปอีกครับ โอ้ยตรงนี้สวยมากเลยอะ จัดแสงดีมากอะ โห ข้างบนนี่ยังมี ลูกเล่นเลยนะ ถึงแล้วครับ นี่ เห็นไหม สุดทาง สุดทาง และเดี๋ยวเราก็จะได้เข้าไปนั่งอยู่ใน Mario Kart แล้ว ใช้เวลาประมาณชั่วโมงกว่าๆนะ ฝันจะเป็นจริงแล้ว มีแค่โซ่บางๆ คั่นไว้ แต่ว่าในนี้เขาไม่ให้ถ่ายอยู่แล้ว นะ โอเค มาแล้ว มาแล้ว
では一緒にご案内いたします。右側どうぞ。ヘッドバンド受け取りに行ってください。
ถึงคิวแล้ว ถึงคิวแล้วจ้า นี่ อยู่ในมือวะอยู่ในมือ ยังครับ การต่อแถวมันยังไม่จบง่ายๆ ขนาดเราใส่หมวกเรียบร้อยแล้วนะ แต่ว่าโค้งๆอีกแค่ประมาณนิดเดียวอะ แล้วก็คือเล่นเลย แต่ว่าตอนเล่นเนี่ยเขาคงไม่ให้ถ่ายอยู่แล้วนะครับ เดี๋ยวให้โทรศัพท์เก็บไว้ในกระเป๋านะ ถึงเวลาของนักซิ่งสายฟ้าอย่างเราแล้วครับ เดี๋ยวไปเจอกันบนรถ Mario Kart ไปแล้ว สรุป Mario Kart จริง เหมือนเราไปขับ Mario Kart จริงๆ ยิงเต่าจริงๆนะครับ แล้วก็มีเก็บอิฐบล็อกปริศนาว่าเราจะได้อาวุธอะไรอะไรเงี้ย แล้วก็มีโดนฟ้าผ่า มีโดนปลาหมึก มีโดนกล้วยรถหมุนอะไรเงี้ย เฮ้ยสนุก แล้วมาปิดท้ายด้วย ช้อปปิ้งครับ ว้าว โซน Mario อะไรทีเด็ด อะไรต้องซื้อกลับไป ไปดูกันดีกว่า ไป คร่าวๆครับ นี่ก็คือภาพรวมนะครับของ ช็อป Mario Kart ใน Nintendo นะครับ ตัดภาพมาที่ยอซี่ครับเราใช้เวลาประมาณหนึ่งชั่วโมงนะครับในการ เข้าคิวตอนแรกคิดว่าแบบจะชิลๆสบายๆโอ้โหไม่ธรรมดาคนโคตรเยอะบอกเลย มาถึงเวลาของเราละ ให้ มันวับวาบนะถ้าเราบีบไข่ตรงเนี้ยกดไข่ตรงเนี้ย มันจะมีเสียงเว้ย โอ้ยมาก่อนฟ้ามืดด้วยดูแต่เขาเปิดไฟด้วยเป็นไงล่ะ นี่ครับบรรยากาศ หลังจาก ยืนหลังขดหลังแข็งมา หนึ่งชั่วโมงครับในการยืนต่อคิว โหเป็นเครื่องเล่นที่หวาดเสียวมากไง แต่เขาก็สวยของเขา ออกมาสูดอากาศด้านนอกอีกครั้งหนึ่ง นี่ยอซี่พ่นไฟกินผลไม้ ยอซี่ไอแลนด์น่ะ
エレクトリックフロスティの目の前で繰り広げられた音楽と。
จบไปอีกหนึ่งวันครับทริป Osaka Universal Studio Japan ครับ ตอนนี้เนี่ย ประมาณหกโมงเย็นนะแต่ฟ้ามืดตึบแล้วนะครับ โอเคกลับกันดีกว่า บ๊ายบาย Universal Studio Japan บ๊ายบายเจอกันใหม่ครับ